น้องดูดี ดูแลสิทธิผู้บริโภคสื่อดิจิตอลทีวี ตอน พลังผู้บริโภคสื่อตอนที่1
เอ
คุณผู้ชมคะ ถ้าอยากมีผมลอนสวยๆเหมือนดิฉัน
อุ๊ย ผมลอนสวยเหมือนนางแบบในหนังสือเลย ต้องทำไงคะ ต้องไปทำผมทรงนี้ที่ร้านไหน
อุ๊ย ไม่ต้องยุ่งยากไปถึงร้านทำผมแล้วค่ะ เพียงแค่มีไดร์จัดแต่งทรงผมอันนี้เพียงอันเดียว คุณก็สามารถมีผมเป็นลอนสวยได้แบบนี้ค่ะ เสียเงินครั้งเดียวสวยได้ตลอดชาติเลยค่ะ
โห
อุ๊ย
ความสวยยังไม่หมดเท่านี้นะคะ อยากหน้าสวยเหมือนดาราเกาหลี ไม่ต้องเป็นศัลยกรรมให้ยุ่งยาก
อืม แล้วทำไงล่ะ
เพียงคุณมีหมอนดีๆสักใบ นี่เป็นหมอนกล่อมนิทราที่ทำให้คุณหลับสนิทตลอดทั้งคืน
โห
ผิวสัมผัสของหมอนนุ่มสบาย ไม่ทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้า ทำให้ใบหน้างามเด่นแม้ยามหลับ
โห ดีจริง งั้นต้องถอยสักใบแล้ว
Stop หยุดคิดก่อนเชื่อดีไหม
จะคิดทำไมล่ะคะ ก็เห็นอยู่แล้วว่าดี
โห
ดูจากดิฉันเป็นตัวอย่างสิคะ สวยปิ๊งขนาดเนี้ย
จริงไม่ต้องคิดแล้วโทรเลย
เฮ้ย เตือนแล้วไม่ฟัง
อืม
วาย ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะ
ไม่เห็นเป็นอย่างที่โฆษณาเลยอ่ะ
ใช่ หมอนนี่ก็เหมือนกัน แข็งยังกะหิน นอนก็ไม่หลับ แถมหน้าตามีแต่ริ้วรอย
ถ้าถูกเอาเปรียบแบบนี้ เราควรรวมตัวกันเป็นเครือข่ายผู้บริโภคสื่อ เพื่อร้องเรียนครับ
เครือข่ายผู้บริโภคสื่อ
เครือข่ายผู้บริโภคสื่อ
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า ผู้บริโภคสื่อโทรทัศน์ มีสิทธิในการได้รับการเยียวยาความเสียหาย เมื่อได้รับความเสียหาย และสามารถรวมตัวกันเป็นเครือข่ายผู้บริโภค เพื่อสร้างพลังต่อรองกับสื่อได้ครับ หากคุณผู้ชมได้รับความเสียหาย หรือพบเห็นการเอาเปรียบผู้บริโภค สามารถร้องเรียนมาได้ที่สำนักงานกสทช โทร 1200 ได้เลยครับ หรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage น้องดูดี ดูแลสิทธิผู้บริโภคสื่อ เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการสร้างพลังเครือข่ายผู้บริโภค เพื่อช่วยกันปกป้องสิทธิผู้บริโภคสื่อครับ